นี่แหละของขวัญที่ลูกอยากได้
ว้าว
เฮ้ย หมาตัวใหญ่ตัวนี้น่ะมันเป็นพ่อของตัวนั้นพ่อก็ต้องได้เลี้ยงหมาตัวที่เป็นพ่อยังไงเรา
แล้วหนูจะเล่นอะไรอ่ะ
หนูนั่งพื้นพ่อจะเล่นกับหมาไป เฮ้ย
โอ๊ย ก็ขนมันน่าจับนะสิคะ
มันน่าจับก็จริงแต่มือหนูน่ะมันสกปรกไม่มีค่าพอที่จะมาจับหมาชั้นสูงหรอกนะลูกนะ นี่แหละของขวัญที่ลูกอยากได้คือหมาไซบีเรียนน่ารักยังไงล่ะ มาเร็วโรเจอร์ไปเป็นของขวัญกัน ไปไปไป นี่ลูก
ว้า
หมาที่ลูกอยากได้ใช่ไหม
ว ใช่ค่ะคุณพ่อ
นี่อ่ะตัวเล็กลูกนี่ก็ตัวใหญ่นะลูกนะ
ว้าว
เฮ้ย จะจับทำไมเล่า หมาตัวนี้น่ะให้น้องเขาจับหนูไม่มีสิทธิ์จับเลยลูกนะตัวนี้ชื่อเจ๋าเจ๋านะลูกนะ
ได้ค่ะคุณพ่อ ค่ะพ่อ เจ๋าเจ๋างั้นตัวใหญ่นี่ก็ของหนูใช่ไหมคะ
หอของหนูน่ะเหรอ ไม่มีของหนูอะไรหมาตัวใหญ่ตัวนี้น่ะมันเป็นพ่อของตัวนั้นพ่อก็ต้องได้เลี้ยงหมาตัวที่เป็นพ่อยังไงเรา
อ้าว ทำไมน้องได้ แต่หนูไม่ได้ล่ะคะ แล้วหนูจะเล่นอะไรอ่ะ
หนู ก็ดูเฉยๆยังไงเรา และไม่ต้องจับด้วยนะเพราะหนูไม่มีสิทธิ์จับ หมามันแพงเข้าใจไหม เล่นเลยลูก
งั้นหนูขอจับได้ไหมคะพ่อ
ไปหนูนั่งพื้นพ่อจะเล่นกับหมาไป มาเร็วโรเจอร์ลูก มาลูก อ่ะ
น่ารักจังเลยค่ะคุณพ่อ
ใช่ไหมลูกน่ารักมากเลย โรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์ โรเจอร์ เฮ้ย
โอ๊ย ทำอะไรเนี่ยคุณพ่อ
ก็บอกแล้วไงว่าหนูไม่มีสิทธิ์จับหมาใช่ไหมโรเจอร์
ก็ขนมันน่าจับนะสิคะ
มันน่าจับก็จริง แต่มือหนูน่ะ มันสกปรก ไม่มีค่าพอที่จะมาจับหมาชั้นสูงหรอกนะลูกนะ ไปลูก ไปเฝ้าบ้านอยู่ข้างนอกแทนหมานะลูกนะไป
ไปไปเจ้าหมาไปไป
ไปไปไป
ไปไป คุณพ่อคะ หมาไปแล้วค่ะ
ใช่แล้วลูก หมาขี้หัวเยอะไปแล้ว
พ่อ รักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะ ก็ไม่ให้เราเล่นด้วย
ปิ่นมุกเป็นอะไรลูก
แม่ ก็พ่อนะสิคะ รักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะ ซื้อหมาไซบีเรียนมา แต่ก็เล่นกันแค่สองคน ไม่ให้หนูจับหมาเลยด้วยซ้ำ
ฮะ อย่างนั้นเหรอลูก ทำไมพ่อทำแบบนี้เนี่ยปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ นี่คุณ นี่คุณ
เอา อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากัน
ผมก็ซื้อหมามาอยู่บ้านตามที่คุณบอกแล้วไง ผมรักลูกไม่เท่ากันตรงไหนอะ
ฉันให้เงินคุณไปซื้อหมาไซบีเรียนมา2 ตัว ให้ปิ่นมุกกับใบหยก แต่คุณให้แต่ใบหยกเล่นอย่างนั้นหรอ ตัวเล็กก็ให้ใบหยก ตัวใหญ่ก็ให้ปิ่นมุกเขาสิ คุณจะมาเล่นของลูกทำไม แถมไม่ให้ลูกจับ แถมไล่ลูกออกไปข้างนอกอีก
ใบหยกพ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ มากด้วย
ปิ่นมุก ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก ครั้งนี้พ่อทำผิดไปแล้วจริงๆนะต่อไปพ่อจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วลูก
บอ หนูว่าคุณพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันแบบเนี้ยควรจะออกไปเป็นหมาเฝ้าหน้าบ้านค่ะ คุณพ่อเหมาะจะไปเป็นหมาขี้เฮี้ยนนะคะ
รักลูกไม่เท่ากันแบบเนี้ย คุณต้องไปอยู่นอกบ้านนะ
เฮ้ย นี่คุณ กับปิ่นมุกไล่ผมออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ผมจะออกไปอยู่ข้างนอกก็ได้
ไปเลยคุณ ออกไปเป็นหมาเฝ้าหน้าบ้านเลย เดี๋ยวฉันจะเอาข้าวเอาน้ำไปให้คุณ โทษฐานที่คุณทำแบบนี้กับปิ่นมุก
ก็ได้ ผม ออกไปอยู่ข้างนอกก็ได้ แดดร้อนจังเลย
นี่เจ้าหมากินข้าวซะ คนขับรถผ่านไปผ่านมาก็รู้จักเห่าด้วยนะนี่กิน ปากลูกเข้าบ้าน
อะไรอะลูก ให้เห่าเหรอ
แบบนี้หนูยกโทษให้คุณพ่อก็ได้ค่ะ คุณพ่อเข้าไปอยู่ในบ้านเถอะ อย่ามาเห่ามันมาแบบนี้เลย แต่ว่าคุณพ่ออย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
ได้ลูก พ่อสัญญานะ ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ขอบคุณที่ให้พ่อเข้าบ้านนะลูกนะ งั้นครั้งนี้ จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อทำแบบนี้นะลูกนะ ขอบคุณที่พ่อเข้าบ้านนะลูก
อาหารไม่อร่อยก็คายทิ้ง แต่ถ้าจะให้กินก็คงต้องชิมดูก่อนเลย ก็เหมือนความรักที่เรามัวแต่ทนเฉย ถ้าเราไม่เคยคุยกันจะรู้ได้ไง ว่าใครจริงจังกับเราเธอบอกว่าเธอเป็นคนไม่คุย
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ